สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับไอ้บ่าวญ้อนะครับ บ่าวญ้อ channel วันนี้ บ่าวญ้อที่พาไปไปเอิ้นเตือพะเดินยกป่าเนาะ
พยายามพยายามกโล
ไปยามกะโลเออแถวแถวแถวบ้านบ่าวญ้อว่ากะโลพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าวิธีชาวบ้านของบ่าวญ้อนี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวใดเนาะ ไปน้ำกัน
ครับ
ให้ให้ค่อยขับบ่ <laughs> โอ้ยบ่าวญ้อสิขับรถแล้วเด้อนี่เด้อ ไป
갑자기 내게 나 타 나 준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지.
ไปทางไหนทางนั้นเฮียได้หมุนเนี่ย
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐
หัก หักไหม
두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본
นอนเหรอ
그런
ไปกันเลยฮะเนี่ยเฮ้ยรถมาเจ้า
대답 없이
มาเพื่อฮะ
짓는데
ตอนนี้มาฮอดแล้วพี่น้องนี่แหละครับต้องย่างไปอีกครับนี่ ย่างไปอีก โอ้ยหมากระสิกัดได้ฮะนี่ นะครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิต
ออกไปเด้อ
คนอีสานบ้านนอก หากินอยู่กับนี่ครับในน้ำในป่า
ในน้ำมีปลาในน้ำ
<laughs> ในนามีข้าวครับนี่ครับนี่คล้ายหลายนี่
I'm going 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 crazy.
ในน้ำมี
오늘은 너에게 내 맘을 고백할게.
อืม
내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
โอ้ นี่แหละพี่น้องมาฮอดแล้วครับนี่
ย่างไปไหนเลย
นี่แหละ เฮ็ดแต่จังซี่เอา
กูรู้ว่าเขาเสื้อมองอยู่
น้ำใสขนาด น้ำใส บนเลิกเนาะ ชึบ ไปทางพุ้นเอา เฮ้ย เฮ้ย
มุ่นเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยอืม อืม อืม
ฮอดแล้วฮอดแล้ว ที่ได้อยู่บนนะ
นี่ฮอดแล้วพี่น้องนี่แหละกะโล
จะลง
อืมกะโล แถวอีสานแถวบ้านผมเอิ้นกะโลนี่แหละครับ นี่มันเป็นจังซี่นี่บ่น้ำมันไหล น้ำมันไหลเข้ามาตรงนี้แหละ น้ำไหลมานี่ บังคับให้น้ำมีแต่ทางน้ำมา ปลามันก็สิติดอยู่นี่แหละนี่ เห็นบ่นี่มีแล้วครับนี่
อ้าวหนูเราไม่ไม่หนูนักปาก มึงเอาดู ไม่โอ้โหก็ไปอยู่ทาง
ลงทุนขนาด <laughs> ลงทุนขนาด
มันจะพันบ่ลงไปสัน อ่าลงไปแล้วแม่
โอ้นี่มันมากองอยู่นี่มันเนาะ
อืม
นี่นี่
เห็นว่าบ่ดู
นี่ครับปลาซิว
คุณน่ะ คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะทางด้านหน้ามันเนินหน้ามัน
ข้างหน้าข้างหน้า
คุณน่ะ มันดูด้านหน้านี่นะนี่นะ ว่าง มันดูมองมองลีนมันนี่ ต้องเข้าเอลีน
ลิ้นเหรอ
ว่ามากันเลย
อ้าว โอ้นี่มากองอยู่นี่มดนี่
อะไร เอ็นอะไรสัน
มากองอยู่นี่มด
เอ็นอะไรสันพูดอ่ะ
เฮ็ดได้เลยมันจะน่าลงไปฮะนี่ นี่แหละครับอ้าวถอดถอดออกได้ เอาละครับโอ้ นี่นี่แค่นี้ครับ แค่นี้ก็ได้กินแล้วปลา วิถีชาวบ้านครับนี่ อืม นี่ ดักแค่นี้
ปลาเนี่ยมัน
มันออกทางอื่นเนาะ
เออมันก็โอ้ ไม่ใช่ปลาเนี่ยหรอกต้อง
ฮะ
เออ พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เออ
น้ำใสขนาดพี่น้อง นี่แหละ ปกติก็มาใส่เบ็ด แต่คู่มือบ่ได้มาแล้วเนาะ เบ็ดตะกี้มันมีอยู่ไอ้คู่มือนี่มันเสื้อเบ็ดมันได้อยู่หรอ ได้อยู่เนาะ นี่แหละครับทั้งไอ้อีกข้างนึงก็ผูกไว้พี่น้อง นี่ผูกไว้มันก็ ติดอยู่นี่เหมือนแหละครับ แต่เมื่อเช้ามาเอาไปแล้วกระสอบหนึ่ง กระสอบบักใหญ่เลยเมื่อเช้านี่ อันนี้คือที่ได้อีกอยู่ ตะกร้าหนึ่ง นี่
ความเลย
ได้อยู่พอหมก สองสามหมกอยู่ มีแต่ปลาซิวเนาะ
อืม
ปลาคอปลาซ้อนบ่มี นี่นะครับวิถีเรียบๆง่ายๆ ของพี่น้องชาวอีสาน หากินตาม ท้องนา เห็นว่าปลาซิวพี่น้อง แค่นี้ก็ได้แล้วครับมือหนึ่ง กับข้าว บ่ต้องไปหาซื้อใส่ นี่ยังมีปลา ปลาซิว เบิ่งดู นี่ นั่นแหละพี่น้องพอได้หมกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหอดกลับไปหอดบ้านเดี๋ยวเทให้เบิ้งนี่ แค่นี้ก่อนตอนนี้ เดี๋ยวผูกไอ้กะโหลกไว้ก่อน เบิ้งเอาทางออก มุดไปฮะนี่ เอ้ย ติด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 หัวติดเอ้ย อืม อืมอี นะ
วนไป
โอเค ผ่าน เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ บรรยากาศ หายใจได้เต็มปอด หมามันบ่ได้กัดเด้อพี่น้องเด้อ มันต้อนรับอันนี้ มันเฮาต้อนรับเด้อ ไป อันนี้ก็สิกลับแล้วนี่
กินมะขาม
มะขามน้อยอ๋อ โอ้เอาไปเนาะ ว่าสิกลับแล้วเลี้ยวเห็นมะขามพี่น้อง โอ้ยกินส้มเห็นว่านี่
ค่ะเด้อ
นี่ครับ อยู่บ้านเห็นบ่นี่
มะขามหวาน
มะเออมะขามหวานนี่
บ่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 
โมแม่นหรอมันบ่ฟาด
กินส้ม โอ้กินอะไร
อืม
ส้มบ่
ส้ม กินกับแจ่ว นี่ครับมีทุกอย่างครับทุ่งนา เสี่ยวอันยังนะ
มีหมดมีหมด
ขอกันกินได้ครับบ้านเฮา บ่ได้ยาก เปรี้ยวคักขนาดน้ำลายไหล เออ ส้มพอดีคักเนาะ อืมคักขนาด
ฟักมาซ้ำ
ฟักพอดีอืมพี่น้องคุณนะ อืม
เห็นไหม
จำแจ่วแต่นะครับ
พอแล้ว
นี่แหละครับนี่เดี๋ยวซ้ำนี่แหละมันเนี่ย ขอบคุณหลายๆครับ
เจ้าเจ้าเจ้าคักเลย
ไม่ได้ครบตัว
ไปรถ
อืม
เจ้าแล้วคัก
เฮ็ดแจ่วคักโอ้ย มาที่ลอยล่างแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เอาแค่นี้ก่อนขับรถก่อนท่านี่ นี่นะครับ
ปลาเล็กปลาน้อย
นี่แหละครับพอเป็นพี่น้องนี่เตียวมาเรียบร้อยแล้วนี่ครับนี่
เออ
กำลังเลือกอยู่นี่เห็นบ่นี่นี่ครับเลือกเอาครับแยกเป็นปลาเป็นปลาไปบ่ ปลาซิวกับส่วนปลาซิวน้องไว้มก นี่นะครับเบิ้งเอา
หมกปลาหมกหมกปลาเปลือเปลือหมกก็ทำปลาแดก
อืมเอาไว้ทำปลาแดกปลาล่าก็ได้ครับนี่นี่ครับ
นี่ เนี่ยมาหายเลย
นะครับเพราะนี่อันนี้เขาก็มาคัดเดี๋ยวพี่น้อง มาคัดมาแยกปลาที่เขาที่เป็นเอ่อแยกชนิดของปลาหรือว่าที่เป็นมกรวมเลยก็ได้นี่นะครับ ถ้าเกิดข้ามแยกกับมกที่เดียวเลยก็ได้
มือปลาลุยโต
อืม อันนี้นี่นี่นะครับ
นี่ก็เลยนายจอย
นี่หนักอ่ะน่ะ
บางส่วนก็มามกไว้นี่แล้วพี่น้องเด้อ
แล้วแหละเออ ก็จะพาไม่
เห็นแล้ว
เอาไม่เจอเนี่ย
เออ
อันนี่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 
ไม่มีจังอันเนี่ย
นี่นะครับ
นี่ปลาหมก
บางส่วนก็มามกจังซี่แหละ
อันย่างย่างป้าย่างย่างซีนอัน ย่างซีน
ก็เริ่มบอกแล้วเมื่อไหร่เนี่ย
อันน้ามาเรียกเอาไปน้ำก้อย
เห็นว่านี่มก
นี่น่ะก่อยรถมกรถหัน
อันนี้ อันนี้มกไปใส่มกกินหรือมกไปขาย
มกไปขายจ้าครูขายห่อละสิบบาทจ้า
ห่อละสิบบาท
เออห่อละสิบเยอะใหญ่ใหญ่
ฟาดพี่น้อง ห่อละสิบบาทดิครับ
เออ
มันลงเนาะ
นี่เห็นว่านี่
เออ เออ
สิบบาทก็กินบ่หมดแล้วเนาะ
หล่นเนาะก่อน
สิบ
ก็หล่นขางรถแล้วก็หล่นอยู่ข้างหน้า เอาห่อละสิบบาทจ้าห่อละสิบบาท้
โอ นี่นะครับ
จ้าทำเสร็จแล้วจะไปขายแล้วนี่ตกลงจะไปขายแล้วนี่จะไปขายแล้ว
อ่า โอ้อันนี้เฮ็ดเสร็จแล้วนี่ครับ
เออจะไปขาย
อันนี้แล้วที่ไปเดินขายตามหมู่บ้านเนาะ
เออตามหมู่บ้าน
นี่แหละห่อละสิบบาทครับกินซ้ำได้ครับจ้ำกับข้าวเหนียว
ห่อละสิบบาทจ้าเออเออ
แซ่บแซ่บซ้ำนี่ก็อิ่มนึงแล้วครับ
เอาข้าวเหนียว นี่มันก็อาหารนอนน้ำหนักกัน
นี่แหละครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ยังไงก็มักยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ้ย subscribe เด้อครับเด้อ ให้ช่องบ่าวญ้อ channel ด้วยนะครับมื้อนี้สวัสดีครับ